สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โจอยู่บ้านอาจารย์นะคะนี่ฮะ โค้ชคนแรก love love นะคะ อาจารย์มนัสรัตนเนตรของเรานั่นเองนะคะ บ้านสวยมาก โอเค นี่เลยจึ๊บ อันนี้คือ body รวมทั้งหมดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ โค้ชวอลเลย์บอลคนแรกที่ฝึก โจให้เป็น จากผู้หญิงให้กล้ามบึกบึกบึนมาก เป็นแมนมากต้องวิ่งขึ้นเขานะคะ โรงเรียนชลบุรีสุขบดของเรานั่นเองนะคะ ก็มีมณฑปที่สวยมาก วิ่งขึ้นเขาจนน่องตุ๋ยเลยฮะ อาจารย์ต้องวิ่งแล้วก็เอาไม้เรียวตีน่องนะคะ แข็งแรงมาก love love นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาพี่ต้อมนะคะแม่พี่โยงไปทำธุระกันนะคะ ก็เลยวันนี้อยู่ที่นี่ มื้อเช้าเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กับนี่เลย น้ำมันรำข้าว อะไรอีก ติ๊กตอกติ๊กตอกนูติโปนะคะ โปรตีนนะคะ แล้วก็อะไรอีก ติ๊กตอกติ๊กตอกวิตามินและเกลือแร่ โอเค นิวเทรียมนะคะ แล้วก็สายๆ นี่ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอก นี่เลย แชร์ เราก็พก2อันนี้เลยนะคะ แบบติดตัวไว้นะคะ สกิปกับบล็อกนะคะสำหรับมื้อกลางวัน ใส่กระเป๋าเลย ถนัดถนัด วันนี้นะคะเราจะสอน stretching stretching นะคะ แต่ว่าเอาเป็นแบบ ถอยอีกหน่อย โอเค เป็น lower นะคะ เราก็นี่เลยยืน จะปึ๊บขากว้างนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆสำหรับคนที่ปวดหลังนะคะ ค่อยๆวางมือลงไป ตุ๊ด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  แล้วก็ลองเช็ค low back ซิเช็คหลังเราว่าเรารู้สึกแบบไหนแบบ มันปวดไหม ถ้าไม่ปวดก็ไปต่อเลยนะคะ ตุ๊ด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 แล้วก็ให้ขาเราตรงๆ ห้ามงอเข่านะ ก็ขาตรงไว้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆ ตุ๊ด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 ชอบ แล้วก็วางมือไปให้ถึงพื้นปุ๊บ อันนี้คือเลเวล1นะคะ พอเลเวล2เราก็งอศีรษะ ตอนนี้เราต้องส่งใจไปที่หลังขาแล้วนะคะ hamstring ทั้งสองข้าง เลเวล2ก็คือ เลเวล2เอาแบบนี้ดีกว่า ส้นมือติด นะคะ ใครที่แตะถึงพื้นแล้ว เลเวล2ก็ให้ส้นมือติด นะคะ เสร็จปุ๊บ อ่ะ เราก็เพิ่มเลเวลโดยการ งอข้อศอก เห็นไหมวางมือให้ถึงพื้นเลยแปะ แปะลงไปเลยอะนะคะ แล้วก็ แล้วก็งอข้อศอก นะติดแล้วนะแต่ว่าต้องโฟกัสที่นี่นะขาตรงๆนะคะส่งใจไปเลยบอกมันยืดหน่อยยืดหน่อยอ่ะพอเรางอข้อศอกเสร็จ เราก็จบที่ก้มศีรษะ ก้มเลยนะคะก้มเลยก้มเลย แบบนี้เลยนะคะขาตรงก้มศีรษะ5 6 7 8 9และ10แล้วเราก็ค่อยๆขึ้น ตุ๊ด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  เอาผมขวาดพื้น โอเคเราก็จะรู้สึกที่นี่นะคะอ่ะขาเรามีกล้ามเนื้อ4มัดนะคะเรามีนี่เลย กระดูก2ท่อนนะพี่คนนี้ เซตขึ้นมา เตะไปข้างหน้าได้ เพราะกล้ามเนื้อหน้าขานะคะ quadriceps นี่หดตัวยืบขาเราก็เลยตรงนะคะมัดนี้เราก็ยืดแบบนี้ เราตรงยืดออก เชเดอร์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะแล้วเราก็ พับขาเข้าไป ชึบเข่าชิด เข่าชิดกันไม่ให้เกิน ถอยมาชิดปึ๊บมือมา วางมือลงข้างหน้า ก็คือมีอะไรจับก็ได้นะแล้วก็ไม่หงายสะโพก พี่โชเดะเอื้อทรงตัวไว้ แล้วก็คว่ำสะโพกลงให้ตรงนะคะซ้ายขวามือปลาย พับให้ชิด ตรงขนานกัน5 6 7 8 9 10แล้วก็ค่อยๆขึ้นมาอันนี้เราก็จะรู้สึกที่หน้าขานะคะ ขาเรา มัดนี้เมื่อกี้เรายืดไปแล้วนะคะขาเราเนี่ยพับไปข้างหลังได้กระดูก2ท่อนใช่ไหม เพราะว่าพี่คนนี้นี่แฮมสตริงนะคะเราก็ยืดไปแล้วโดยการก้มตัวลงด้านหลังด้านหน้าอ่ะแล้วก็มีด้านข้าง ฝั่งนี้นะคะข้างนอกข้างนอกเรายืดข้างในก่อนก็คือ inner นะคะขาเราบีบเข้าหากัน เพราะว่ามัดนี้นะคะ inner แล้วก็เปิดออก เปิดออกข้างนอกเพราะพี่หรือเตะขาออกไปด้วยพี่คนนี้นะคะเราก็นี่เลย ยืดพี่คนนี้ก่อนก็ ชุเละ เปิดเท้าเป็นรูปตัว Y นะดูไหมขาโจไม่เท่ากันตอนนี้ก็ ใกล้แล้วนะคะแต่ว่าจุดมุ่งหมายคือทำให้มันเท่ากันนี่บาดเจ็บนะคะผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าฉีกนะคะแล้วก็หมอนรองกระดูกขาด ก็ผ่าตัดนะคะสองกล้องอ่ะแล้วแต่ว่าฟรีเพราะว่ามีอะไร อาลีอันส์อยุธยาช่วยชีวิตได้นะคะ 380,000 นะคะไม่ต้องออกเลยแม้แต่บาทเดียวอ่ะโอเคนี่เลยนี่เลยนี่เลยมีโจมีทุกสิ่งอย่างอ่ะคราวนี้เราก็เปิดเท้าเป็นรูปตัว Y นะคะให้กว้างกว่าหัวไหล่เราเสร็จปุ๊บเปิดเข่าออกโชกอ่ะเราก็ย่อลงเหมือนแบบ ท่ายักษ์อ่ะ นี่เลยนะเปิดนะคะไม่เอาให้เป็นเส้นตรงนะ เอาแค่รูปตัว Y เพราะนั้น นิ้วโป้งจะชี้ไป45องศา นะคะเราก็ย่อแล้วก็เปิดเข่าออก เฮ้ยโอ้ไหมเนี่ยอ่ะเราเปิดเข่าออกปุ๊บอ่ะอย่างนี้นะคะเท้าไว้แขนเหยียดตรงนะเสร็จปุ๊บก็หมุนหัวไหล่บิดลง เห็นไหมแล้วก็พี่คนนี้ก่อนด้านนี้ก่อน inner ที่นี่ก่อนผลักออกไป ก้นงอนงอนหลังตรงๆนะคะผลักออกไปหันหน้าไปด้วย ค้ำกันไว้ค้ำค้ำ บิดหัวไหล่ลงแล้วก็นั่ง เราก็จะรู้สึกนะคะที่ inner นะคะที่นี่แล้วก็ค้างไว้90กลับมาตรงเชาะเปลี่ยน change ก็นี่เลยบิดเห็นไหมแขนเราตรงอยู่ห้ามงอนะ แล้วเราก็บิดหัวไหล่ลงปุ๊บ ผลักขาด้านในออกไปนี่ จะยืดด้านนี้และ stretching นะคะผลักพี่คนนี้ออกไปอืดหาแขนตรงแล้วก็หันหน้าไป แล้วก็ทำก้นงอนนั่งลงอีกเพิ่มเพิ่มเพิ่มนะคะจนเราสามารถแบบนั่งได้นะคะขึ้นมาก็จะ รู้สึก stretching ที่นี่นะคะส่วนแล้วเวลาเก็บให้ทำแบบนี้ ปลายเท้าส้นเท้าปลายเท้าส้นเท้าปลายเท้าส้นเท้าตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อชึงตื้อชึงตื้อชึงเอาไม่ใช่ โอเคอ่ะต่อไปก็เป็นด้านนอกนี้นะคะเราก็นิดนึงนะคะด้วยกันไขว้ขา ให้อันนี้มันค้ำไว้เสร็จปุ๊บจับเอวแขนตรง เราก็เอียงตัวลง แค่นี้เลยเปิดลำตัวด้านข้างให้เป็นเส้นตรงนะคะจะได้ทั้งลำตัวด้านข้างทั้งหมดเลย ยาวลงไปเลย นะคะเป็นแบบนี้5 6 7 8 9 10และกลับมามือประสานกัน บีบ ข้อมือเข้าหากันตีมือขึ้นเพดานก้มตัวลงไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค อ่ะแล้วเราก็เปลี่ยนอีกด้านหนึ่งนะคะไขว้ขา มีคนหัวเราะผม <laughs> นี่บ้านโค้ชผมนะฮะ อ่ะตัวตรงหลังตรงยืดอก โอเคชึบแล้วก็ส่งใจไปด้านข้างทั้งหมด ชึบ set up and go ตุ๊ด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 นะคะเราก็จะรู้สึกเอว แล้วก็นี่เหยียบส้นเท้าให้มั่นเพราะเราอยากได้ด้านข้างนอกนู่น7 8 9เงยหน้ามองเพดาน10โอเค โอเคค่ะก็สามารถ แค่ stretching ก็สามารถทำซ้ำๆได้หลายรอบสวัสดีค่ะคุณโย่ง เดี๋ยวเขาจะเจอเดี๋ยวยังไงอะไร โอเค และที่สำคัญนะคะ แล้ววันนี้นะคะ 13 ตุลาคมนะคะ ก็เป็นวันที่พิเศษมากๆเลยสำหรับชาวไทยเรานะคะ แล้วก็ด้วยสายเลือดนี่นักกีฬาทีมชาติของเรานะคะ ก็ขอให้นะคะ พี่น้องชาวไทยทุกคน ยิ้มหวานนะคะ ยิ้มสยามนะคะ ยิ้มให้กันนะคะ ก็เพื่อในหลวงท่านนะคะ โอเค love love ประเทศไทย บ๊ายบาย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทร์นราธิราช อุ้ย ปื้มปื้มยิ้มสยามค่ะ